โอ้เหลือเสียเหลือเสียพอนั้นไม่พอนั้น
พี่น้องที่ภาครอบนอกครับผมเดินทางมาถึงแล้วครับอย่าโอเคลังเลใจการแสดง
น้องนี้ฮักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายอย่าหวานขนมมาหยอกไก่ และยานแต่ว่าปากหมอ นั่นมาลอ ให้หมด ตาย ก่อนแม่พ่อ หลายใจ ว่าน้องว่าว่าแม่นรอคอยความอ่อยใจ เห็นหน้าว่า เอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และญาติบ่ใจบ่ใจ บ่หลายแก้วบ้าน สาวที่บ้านงานนา งานว่าสิขาด ลม ยามมาตีแทงลง เที่ยวพาที่มาหยอกไก่ สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อดอกอาย และยานมาตัวหัวใจให้หลงที่นำน้องน้อง เฮ้เฮ้ คือตัวน้องอยู่ลงพระบาทได้อยากเป็นลางคือตัวน้องอยู่ลงพระบาทได้อยากเป็นลางคือหาทางอันลงเย็นลงน้องลงใจแต่คืออายว่าไงไอ้หาทางคุณหาให้ไก่เจ้าจะไว้สุขกายเด้อพี่เจ้าจะไว้สุขกายเด้อพี่อันบ้านแบบนี้นั่นยืนว่าจังใด อย่าเอิ้นอายว่าหลายใจไปงอนออายเกี่ยวใจผู้ใดแน่ สาวสาวหลายคนแก่ไกลหล่นสะใจอายแม่ คนเช็ดอ่อนอ่อนแอ นั่นแน่บ่ยามมาปา เอิ้น ว่าคนหลายใจใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจังอยู่หลายครั้งแต่หากว่า หลบหลังใจผู้ใดมาเที่ยวพากหลากหลาย และหาย ใจ แบบไหนนอใจของอายแบบไหนนอใจของอายหลายฮักเดียวฮักแหล่ฮักหัวหรือว่าฮักแท้ใจแน่จังไม่จริง คืนที่ละห้าใจมันตัวใจกันละห้ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แน่เด้ อาย
ขอบคุณของฝากของตอน ทุกกำลังใจ ที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ขอบคุณค่ะ
เป็นจังไหนบัดที่เหนียว
อ่า
ใส่เออเออนี่วะ
อุ้ยหลาบริเห็นน้ำเห
เพลงนี้เพลงนี้
ฝากไว้ด้วยนะครับกับผู้ให้การสนับสนุนนะครับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
แม่นแล้ว
พี่น้องเฮ็ดเกษตรกรเด้ออยากให้เดินรากดี
แม่นขวัญใจของ เออใช่
ใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดกนะครับต้องนี่เลยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
แม่น ขวัญใจของเกษตรกรโดยตรงเลยเพราะว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวน
ใช่ แม่ ครับ
ครับเพราะว่าจะเป็นเกษตรกรไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังสวนยางพารา
สามารถเฮ็ดได้เลย
กับเกษตรกรทั่วๆไป
ครับผมใช้ปุ๋ยตรารุ่งอรุณเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าครั้งใดอย่าลืมเรียกใช้เครื่องดื่มโสมโอที
กับฝากไว้เลย แม่
ดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดบักใหญ่บักเตอเด้ขวดละสิบบาทเท่านั้น
แม่น ขวดละสิบบาท
ยี่ห้ออื่นลดลดปริมาณลงหมดแล้วแต่ของโสมโอทีไม่ต้องห่วง
ลดปริมาณลง ยังเหมือนเดิม
นะครับปริมาณขวดใหญ่นะครับกินแซ่บๆไปต่างหากนี้อยากให้ดื่มอร่อยต้องใส่
ยัง กินแซ่บ
โซดานิดนึง
โอ้
ใส่น้ำแข็งด้วยเราเหยาะลงไปจะได้ทั้งความซ่าและความหวาน
ได้รสชาติที่ดีมาก
ใช่กับเครื่องดื่มโสมโอที
สองโอที
วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก
นี่เลย
เออสำหรับผู้มักหนังเกาหลี
สำหรับผู้มักหนังต่างประเทศ
หลายผู้หลายคนเบิ่งเราอุ้ยมันคือเบิ่งดีแท้แต่ว่าฟังพอเข้าใจแต่แอปวิวนะครับตอนนี้เราโหลดมาเป็นภาษาไทยภาษากลางภาษาอีสาน
เออ แมน น่านี่แหละครับนี่แหละมาที่นี่มันท่านสมัยหลายสมัยโซเชียลมันเขาต้องไปท่าน
แหม ฟังง่าย ครับ เปิด เปิดเบิ่งแล้วโหลดเข้าไปได้แอปครับ
ครับผม
มีทั้งพรีเมียมและแบบทั้งหกเดือนและ
อ่า
สิบสองเดือนเลยก็มี
หกเดือนสิบสองเดือน
ใช่
สีฟังภาษาอีสาน
แบบเมาเมาเข้าไปได้เลยครับวิวแอปซีรีส์นอกจากนั้นสบู่สมุนไพรอิงออนครับอยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออน
แมน ครับ นี่
อันนี้ใส่แล้วหน้าขาวเนียน
ใส่แล้วหนาขาวเนียนผิวขาวใส
ผิวขาวใส สบู่แท้สบู่สมุนไพรอิงออน
ครับสบายกายสบายตัวครับต้องสบู่สมุนไพรอิงออน
ใช่ เสื้อผ้าอับชื้นมาที่นี่
แม่น
บ่หอม
เออ
ต้องนี่เลยน้ำยาปรับผ้านุ่ม
เสื้อผ้านี่พาลังเทือนี่เอาไว้เฮือนใส่ตู้เสื้อผ้าไว้นี่
อับคือเก่า
บ่ได้ใส่ดอกมันก็อาบคือกัน
จ้ะ เพราะฉะนั้นเขาใส่ตัวนี้เลย กับน้ำยาปรับผ้านุ่มฝ่ายลาย
น้ำยา ไฟลาย
หอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่มผูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัวส่งมอบความสุขกันต่อบนเวทีกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่